เจริญพร ญาติธรรมผู้ติดตามรับชมรับฟังก็จะได้ มอบขุมทรัพย์ทางปัญญา สุสุสังละปะเตปัญญังฟังในดียอมได้ปัญญา ปัญญาเกิดจากการฟังปัญญาเกิดจากการคิด ปัญญาเกิดจากการ ปฏิบัติก่อนนอน เตือนสติ อัตนาโจทยัตนังจงเตือนตนด้วยตนเอง ตนเตือนตนให้พ้นผิด ตนเตือนจิตตนได้ใครจะเหมือน ตนเตือนตนไม่ได้ใครจะเตือน ตนแช่เจือน ใครจะเตือนตนให้พ้นภัย ให้เป็นผู้รู้ที่แท้จริง ดูตนออก บอกตนได้ ใช้ตนเป็น เห็นตนชัด ดูตนเอง พิจารณาตนเองวิจัยตนเอง มันพิจารณาเวลาล่วงไปล่วงไป บัดนี้ เราทำอะไรอยู่ ให้ปล่อยวางกับ อดีตที่เคยเจ็บปวด ฝึกให้อภัย คำนินทาคำดูถูก ในโลกมนุษย์เรา ทั้งทางโลกทางธรรมต้องเจอกับ ธรรมประจำโลก มีลาภเสื่อมลาภมียศเสื่อมยศ มีนินทา มีสรรเสริญ เราอย่าไปหวั่นไหว ทำหน้าที่ของเราให้ ดีที่สุด หน้านอกหน้าใน หน้าที่ของแต่ละคนแต่ละท่าน เราเป็นแค่แขก ต้องคืนสู่ธรรมชาติยืมเขามาทั้งนั้นโยม เพราะ สังขารแท้ที่แท้แค่บ้านเช่า เพียงชั่วคราวขอพำนักพักอาศัย สามหมื่นวันพันต้องพลากจากเราไป วิงวอนใดมิขอต่อสัญญา ถึงมอดีพีดังอย่าวางพึ่ง เวลาถึงก็ต้องลาลับจากเคหา ทิ้งร่างกายไว้กับโลกา สิ่งนำพา ชั่วกับดีวันนี้ฝากข้อคิดข้อ อัดข้อธรรม มิตรแท้ มิตรที่จริงใจ ก็คือ นายบุญ นามสกุล กุศล บุญกุศลคุณงามความดีที่จะเป็นมิตรแท้ส่งเราทั้ง ชาตินี้และชาติหน้ามีโอกาสได้ สร้างบุญมีโอกาสได้สร้างบารมี มีโอกาสได้ ฟังธรรมค่อยๆขัดเกลาโยมเพราะบุญขึ้นชื่อว่า ความสุข บุญก็จริงใจกับเรา บาปก็จริงใจกับเรา บาปส่งเราไปอบายภูมิ บางคนบางท่านสงสัยบุญบาปมีจริง สวรรค์นรกมีจริงไหมหลักทางพระพุทธศาสนา มีอยู่จริง เราหว่านพืชเช่นใดก็ได้ฉะนั้น เราทำกรรมชั่วย่อมได้ชั่วเราทำกรรมดีย่อมได้ดี ถ่ายคลิปถ่ายวิดีโอบันทึกบุญบันทึกบาปไว้หมดโยม บัญชีบุญบัญชีบาปเหมือนตอนนี้เวลานี้ เราได้สร้างคุณงามความดีให้กับตนเองก็ อย่าประมาทในเวลาอย่าประมาทในชีวิต อย่าประมาทในการสร้างคุณงามความดีอย่าประมาทว่ายังแข็งแรงโยม มนุษย์เรา ล่วงไปล่วงไปโยมเดี๋ยวก็วันเดี๋ยวก็คืนเดี๋ยวก็ตื่นเดี๋ยวก็ตายเดี๋ยวลำบากเดี๋ยวลำบาย เดี๋ยวก็ร้ายเดี๋ยวก็ดีเดี๋ยวต้องลาจากโลกนี้ควร สร้างคุณงามความดีพัฒนาจิตใจของเราให้ สูงยิ่งยิ่งขึ้นไป อยู่ด้วยความเมตตา มีความรักมีความปรารถนาดี ผูกอะไรจะเท่าผูกมิตรโยม เราผูกมิตรด้วยการให้การแบ่งปัน การเสียสละไม่ว่าจะเป็นกัลยาณมิตรกัลยาณธรรม ญาติญาติพี่น้องทุกคนทุกท่านผูกไปเถอะยิ่งให้ ยิ่งได้ ให้ความรักให้ความเมตตา ให้ความจริงใจ ให้ความสำคัญ ให้เกียรติให้คำพูดที่ไพเราะ ให้ด้วยจิตอนุเคราะห์ให้ด้วยจิต เมตตายิ่งให้ยิ่งได้ยิ่งหวงยิ่งอดยิ่งให้หมด ยิ่งได้มาเราให้โดยไม่คาดหวังนะโยม เขาจะตอบแทนไม่ตอบแทน เราให้ไปแล้วสละไปแล้วอุปมาเหมือน บ้วนน้ำลายทิ้งไปเลยหลวงพ่อคูณพูดชัดมาก ทำบุญให้ทาน เหมือนถ่ายอุจจาระไปเลยให้แล้ว ไม่ต้องหวังผลโยมแต่ถ้าเราไป ทวง หมดราคาหมดคุณค่าของการเป็นผู้ให้เราให้ ด้วยจิตเมตตา ให้ความรักให้ความเมตตาให้ความกรุณา ให้มุทิตานี่ธรรมของผู้ประเสริฐเราไม่คิดอิจฉาริษยาใคร เราไม่หวั่นไหวกับคำนินทาคำดูถูกทำตนเองให้ศักดิ์สิทธิ์มองตนเองพิจารณาตนเอง สิ่งดีๆก็จะเข้ามาเมื่อเราคิดดีพูดดีทำดีขอเป็นกำลังใจกับ สมาชิกรายการทุกคนทุกท่านวันนี้เป็น คลิปสั้น เตือนสติรู้สึกเสียงแหบ ก็ค่อยๆขัดเกลาอยู่กับญาติกับโยมไปนานๆเนาะทุกคนทุกท่านมีโอกาสที่จะสร้างบุญสร้างคุณงามความดีขอบคุณลมหายใจเข้าหายใจออก ขอบคุณอัตภาพ ความเป็นมนุษย์ที่มีโอกาสได้ฟังธรรมมีโอกาสได้สร้างบารมีมีโอกาสได้พัฒนาตนเองเราโชคดีแล้วเราพิจารณา บางคนเกิดมาเป็นมนุษย์ อยากมีเกียรติอยากมีเงินอยากรวย อยากให้คนยกย่องสรรเสริญ โชคดีที่สุดเราเกิดมาเป็นมนุษย์มีโอกาสได้ให้ทานรักษาศีลหรือมีโอกาสบรรลุธรรม เทวดายังอิจฉามนุษย์ เปรตยังอิจฉามนุษย์ศาลพระภูมิก็อิจฉามนุษย์ สัตว์เดรัจฉานพญานาค อิจฉามนุษย์โอ้ถ้าได้เกิดมาเป็นมนุษย์จะออกบวชเทวดาถ้าเป็นมนุษย์แล้วจะตั้งใจประพฤติปฏิบัติธรรม เปรตก็บอกว่าจะตั้งใจให้ทานรักษาศีลเพราะ ทรมานเหลือเกินเป็นเปรต ปากเท่ารูเข็มร้อนรุ่มไปหมดถ้าเป็นมนุษย์จะ ตั้งอกตั้งใจสร้างคุณงามความดีเราเป็นมนุษย์แล้วนะญาติธรรมเด้อ ใช้ร่างกายของเราเป็นทาน จิตใจของเราเป็นทานไม่มีความโลภความโกรธความหลงไม่มีความอิจฉาริษยา ดวงตาของเราเป็นทานมองความดี มองแง่ดีแง่งาม เราอย่ามองคนที่อยู่รอบข้าง ด้วยความรังเกียจ ด้วยจับผิด คิดลบพูดลบกระทำลบเรามองแง่ดีแง่งาม ดวงตาที่สวยที่สุดก็คือมองความดีของแต่ละคนแต่ละท่าน ใบหน้าเป็นทานใบหน้ายิ้มแย้มแจ่มใส อย่าไปซีเรียสบางคนสวดมนต์ไหว้พระเจริญจิตเจริญภาวนาประจำให้ทานประจำหน้าตาผ่องใส ทั้งทางโลกทางธรรมคนมีศีลดูยังไงก็สง่า คนมีธรรมดูยังไงก็งดงามคนมีค่าอยู่ที่ไหนก็มีค่า คนดีอยู่ที่ไหนก็ บุญรักษาเทวดาคุ้มครอง ให้เรานี้ มีจิตที่เป็นบุญเป็นกุศล พิจารณานึกถึงบุญก่อนนอนนะโยมเด้อ นึกถึงคุณงามความดีค่อยๆขัดเกลา ร่ำรวยที่สุดก็คือสุขภาพของเราอบอุ่นในหัวใจวันนี้ พบปะให้กำลังใจเป็นธรรมะกำลังใจเลย เตือนสติ นึกถึงคุณงามความดีที่เราเคยสร้างเคยอุปถากอุปถัมภ์ นึกถึงกัลยาณมิตรดีๆคนรอบข้างดีๆและที่สำคัญก็คือ อารมณ์ดีนะโยมเด้อ ปล่อยวางกับอดีตที่เคยเจ็บปวดนะ บางคนเอาอดีตเอาหน้าที่การงานมาที่บ้านมาที่ครอบครัวเอาคำที่คนดูถูกเอาคำคนที่นินทามาคิดปรุงแต่งคนพูดไม่ใส่ใจแต่คนรับฟัง มาปรุงแต่งเอง โยม อยู่กับสติ อยู่กับพระอาจารย์อยู่กับพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณ นึกถึงบุญบารมีนึกถึง สิ่งดีๆที่เข้ามาแล้วสิ่งดีๆก็จะ จัดสรรมาขอเป็นกำลังใจ สุดท้ายขออารัธนาคุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์ บุญกุศลคุณงามความดีที่อาตมาภาพได้บวชมาจะเข้าสิบสองพรรษาแล้ว บุญกุศลคุณงามความดีของญาติโยมคุณของทานคุณของศีลคุณของภาวนา อานิสงส์จงมารวมกันเป็นตบะเป็นเดชะเป็นพละปัจจัยหนุนนำส่งให้ ญาติธรรมทุกคนทุกท่านที่ได้ยินเสียงบารมีเสียงธรรม จงประสบแต่ความสุขความเจริญเจริญด้วยลาภยศอายุวันนะสุขะพละปฏิภาณธนสารสมบัติหลับก็เป็นสุขตื่นก็เป็นสุขทุกคนทุกท่าน เจ ริญพร สาธุวันนี้คลิปสั้นญาติธรรมได้เห็นสมณะได้เห็น หน้าได้ยินเสียงธรรมก็มีความสุขแล้วเนาะ